กลิ่นเป็นไงปอกลิ่นเป็นไง
หอมค่ะหอม
ช่องนี้ตะกร้าสองถุงไม่มีนะคะ
นุ่มมากด้วยครับ
มีตะกร้าหนึ่งถุงค่ะ
เฮ้ยอย่าเอาไปทาหน้านะ
ช่องนี้มีตะกร้าหนึ่งถุงนะคะ
อ๋อ
เห็นหอมๆนี่เอาไปทาหน้านะ
ปกติสองร้อยเก้าสิบเหลือเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ท้ายเสียหน่อยท้ายเสียหน่อย
อ๋อ ท้ายเสียเลยท้ายเสียเลย นี่นะครับเสีย
อุ้ยออเดอร์ลดไวมากแม่แม่เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่กดตอนนี้คือโคตรพลาดเลยเห็นไหมเสียเขาให้มาทาให้เนี่ย
อ่ะอ่ะถ้าอย่างนี้หอมได้ไหมแมงปอหอมได้ไหม หอมได้ไหม
<laughs> เสียนะ
เลขขึ้นแล้วมั้งคะ
เลขขึ้นแล้วค่ะ
เอาครับงวดนี้อย่าลืมไปซื้อนะครับ
เลขเกินแล้วนะคะทุกคน
ให้พี่อั๋นออกไปก่อนค่ะ
พี่อันหนึ่งเหรอพี่อัน
ทุกคนคะช่องนี้โปรโมชั่นนะคะได้บ้างคะเพลงสนุกสนุกอะค่ะ
แม่แม่ได้อีกสามสิบเซตสุดท้ายค่ะ
ส่วนไม่ไม่ค่อยมีเพลงสนุกสนุกครับ ส่วนมากจะมีแต่เพลงรักครับ
นี่
อ่า เดี๋ยวจะร้องเพลงนะครับ สบายดีไหมใช่ไหมครับ
สบายดีใช่ไหม
สบายดีใช่ไหม
เอาไง
อ่าแค่อยากจะ ถามว่าในวันนี้เธอ โอ๊ยโทษครับโทษครับโทษครับ อ่ะเองจำได้ไหม จำเนื้อไม่ได้
แค่อยากจะ
น้องบีมไม่มาเหรอคะน้องบีมกำลังมาค่ะ
ถามว่าในวันนี้เธอเป็นอย่างไร สบายดีไหมตอนฉันไม่อยู่ใกล้
มือคอมจังหวะคอมหรือเปล่า
เธอ ยังคงเฝ้ารอวันของสองเราอยู่เสมอ
ตอนแรกเป็นสาวหรือเปล่า เลยปะ
ยังคงรัก
ขนมปังตะกร้าเบอร์เหรอวะ
เธอ
เออ เดี๋ยวต้องไปขอ
เสมอไม่เคยเปลี่
เอ
ยน
นี่
อ
อ่ะ
เฮ้ยเสียงเขาอ่ะ
เสียงเพราะจริงอันนี้คือของจริงเลย
ค้างบ่อยค่ะค้างบ่อยค่ะ
ถ้าใครไม่เคยเปิดใจลองนะแม่แม่
ลองลองกดออกลองเข้าใหม่นะ
ไม่ต้องโยก
นะตัวนี้
คะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่ถามจริงเลยว่าพวกเองสองคนเป็นยังไงกันเนี่ยทุกวันเนี้ยคือผ่านเรื่องราวดราม่ามามากมายเนี่ยพู่กันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นไหม
พี่บีมหายไปไหนมาคะไม่ได้หายไปไหนมาค่ะ
รู้สึกครับ
ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวถามความรู้สึกปอก่อน รอบที่แล้วพอมีเกิดเรื่องเกิดราวใช่ป่ะเขาก็รู้สึกว่าเขาดูแลตัวเองได้ไม่ดีพอแล้วตอนนี้พอมีเรื่องมีราวมาอีกเรารู้สึกไงกับผู้ชายคนเนี้ย
ก็รู้รู้สึกว่าเขา เขาเขาเป็นคนที่ มีเขาเรียกอะไรอ่ะเขาก็ปกป้องหนูได้ค่ะ แล้วก็
นี่
แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังแบบ ปรับจูนความเข้าใจกันอยู่ค่ะ
เฮ้ยแต่วันนั้นโทรไปมาเห็นอยู่ห้องด้วยกันวะ
ไม้อยู่ด้วยค่ะ
ไม้อยู่
ไม้อยู่
ทุก
ด้วยไม้
ด้วยไม้
คน
มา
อยู่ด้วย
อยู่ด้วย
อยู่ด้วยมาอยู่ด้วยอยู่เป็น
นี่มันจะเมาอะไรให้ฟังนะวันนั้นโทรมานะเห็นเอ้า หันกล้องไปไอ้นี่นั่งดีดกีตาร์อยู่แล้วก็ว่าอยู่เสียงใครดีดกีตาร์
ซองสองช่องร้อยค่ะทุกคน ทุกคนคะอย่าลืมอุดหนุนสินค้าของน้อง
เอาไปนั่งทำงานกลุ่มครับ
อ๋อ
พู่กันเยอะๆนะ
นั่งทำงาน
ทำงาน
คะ
กลุ่ม
กลุ่ม
ช่องนี้นะคะปกติหนึ่งถุงสองร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งถุงเก้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคน
เดี๋ยวนะมึงเรียนคนละสาขาไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ น้องมึงเรียนพละเขาเรียนปฐมวัย
นั่งทำสื่อช่วย
ฮะ
ช่วยช่วยไงการบ้านมีการบ้านอะไรอย่างงี้ไง
อ่าใช่ใช่ใช่ ไปช่วยนั่งทำสื่อครับ
ขอบคุณนะคะคุณพี
เออ
คน่เราอ่ะทุกคนนี่ค่ะฟันรู้โลกรู้ค่ะ รู้โลกรู้ค่ะทุกคน มีมากกว่านี้อีกนะแม่แม่ใครอยาก support น้องนะคะ ซื้อไปเลยนะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เซตนี้คือใช้ได้นานนะคะ สองถึงสาม เดือนเลย เน้นความบำรุงชุ่มชื่นนะคะกลิ่นหอมกลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมนะคะ ทุกคนค่ะตัวนี้คือบำรุงให้ผิวขาวกระจ่างใสผิวใสผิวออร่า
แม่แม่ฝากอุดหนุนสินค้าของน้องๆด้วยนะคะปกติ
คือพูดตรงๆนะคะทุกคนว่า
หนึ่งถุงสองร้อยเก้าสิบนะคะเหลือถุงละเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ถ้าทุกคนซื้อไปแล้วเหนียวเหนอะหนะหรือกลิ่นไม่หอมเรายินดีคืนเงินค่ะ
ใช่
ใช่
จริงๆแม่
ค่ะ
ซื้อไปแล้วไม่หอมหรือกลิ่นเหนียวเหนอะหนะเนี่ยยินดีคืนเงินเลย ตอนนี้นะคะ ทุกคนขาบัตรเพิ่มตะกร้าให้นะสามร้อยเซตนะแม่ๆนะสามร้อยเซตนี้นะคะ ต้องเช็คของสต็อกหลังบ้านสามร้อยเซตนี้คือเอาแล้วหมดแล้วหมดเลยแล้วแหละน่าจะหมดแล้วหมดเลยนะแม่ ตอนนี้เหลืออยู่สองร้อยแปดสิบแปดเซตค่ะ
พู่กันติดสาย
ทาคอก็ได้นะครับตัวนี้
ผู้การติดสายใคร
พู่กันติดสายเอ้ย
สรุปวันนั้นพู่กันติดสายใคร
เอออ่ะเคลียร์ดิเคลียร์ใจกันดิ
ได้เลยเหรอ
พูดดิ
ติดสายใครอะไรเรียนอยู่
ไม่มาติดสายจริงๆค่ะพี่ฝันโทรอ่ะ
พี่หนุ่มกันชัยเปล่า
เออ
อ้าวอ้าวอ้าวเองติดสายใคร
พี่หนุ่มกันชัยเปล่า
เอ้ยมึงติดทุกเวลาเลยเหรอวะ
เออติดอะไรทุกเวลา
ผมเรียนอยู่ไม่ได้ติดสายครับเขาอาจจะเมคก็ได้
ก็จะมีกัน
เมคอะไรไม่เมคค่ะ
แม่กันเลย
ไม่มีไม่มีติดสายใครเลย อ่ะมาทาครีมกันดีกว่า
สาบานยังไงสาบานอ่ะ
มาทาครีมกันดีกว่า
เฮ้ยทุกคนมันเสียใจเลยเห็นไหมทุกคน
มีคนเปลี่ยนเรื่องค่ะ
เสียใจ เปลี่ยนเรื่อง
มันมีเรื่องมันมีเรื่องมันมีเรื่องราว
ขาวแน่นอนน้องพูดทากันหมดถุงใช่ค่ะคุณดาวนี่
เกม
ครับเซรั่มกูต้าตัวนี้นะครับก็จะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนะ
แล้ว
ขายเก่งขึ้นมาทันที
ครับ
หาอะไรพูดเลยอ่ะ
นี่
ได้อีกสองร้อยสี่สิบสี่เซตค่ะ
อ่า
ได้อีกสองร้อยสี่สิบสี่เซตนะคะทุกคนค่ะตัวนี้คือเน้นความบำรุงชุ่มชื่นให้ความนุ่มชุ่มชื่นกับผิวนะคะกลิ่นหอมนะคะแล้วก็บอกเลยว่าใครที่กินตัวแรงกลิ่นตัวเปรี้ยวนี่สามารถใช้ได้เลยกลิ่นหอมติดทนนานมากๆบำรุงให้ผิวขาวกระจ่างใสเนี่ยขนาดพู่กันเนี่ยเพิ่งเริ่มใช้ได้อาทิตย์เดียวมาหาเราวันนี้ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีนะคะแม่แม่เนี่ยผิวผิวนางดีขึ้นมากนะคะไม่แห้งกร้านมามารอบก่อนอ่ะผิวแห้งกร้านมากนะคะทั้งพู่กันทั้งทั้งแมงปอแต่วันนี้คือผิวดีมากๆเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองนะไม่แดดหรือว่าดำกรรมพันธุ์ใช้ตัวไหนมาแล้วก็ขาวยากเพราะว่าผิวเราขาดความนุ่มชุ่มชื่นแม่เอาเซตนี้ไปใช้ได้เลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะจากราคาเต็มนะแม่แม่นะราคาเต็มคือหนึ่งร้อยอ่าราคาเต็มคือห้าร้อยแปดสิบแต่วันนี้ให้เลยในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ ได้อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเซตจ้า เอายังไงล่ะแม่แม่ได้อีกได้อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเซตเนี่ย
โปรโมชั่นค่ะ
พี่นิ่มของไม่มีแล้วนะทำยังไงอะ
เขาพรุ่งนี้เขาผลิต เป็นขวดแล้วค่ะ
ฮะ
เป็นล็อต limited มาแล้วค่ะ
แล้ว limited รุ่นสองคนนี้เลย
อืม
มีแบบเป็นขวดมาแล้วค่ะ
แม่แม่ได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซตค่ะ เอานะพู่กันอ่ะเองเองเองขายกับโอปอดีขายยังไงก็ได้ให้มันหวานที่สุด
เออ
เอ้ยขายยังไงก็ได้ให้มันหวานที่สุดให้คนดูแบบกดปุ๊บกดปั๊บเลยอาจารย์สักหนึ่งแมตช์นี้จะพี่จะยืนดูอยู่ห่างๆอย่างห่วง
มาแมงปอลุกขึ้นสิ
นี่
เดี๋ยวพี่จะเช็ดให้น้องเองนะ
เอ้ย
อะไร
อะไร
เอ้ยเดี๋ยวพี่จะทาให้น้องเองนะ
เช็ด ปอเอาคุณเดินเอาคุณเดิน
คืออย่างเงี้ยค่ะ
เอ้ยอย่างนั้นละค่ะ
นี่ดูนะครับ
ไม่ติดขนนะคะ
แมงปอ
ตัวนี้เป็นโลชั่นเนื้อเข้มข้น
ใช่ นี่แมงปอเป็นคนที่
หนูเป็นคนขนเยอะนะคะทุกคน นี่
ตัวนี้คือไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
ติดติดขนไหมคะลองลอง
ไม่ติดค่ะ พอทาไปแล้วผิวเอ้ย เนื้อเขาเรียกอะไร เนื้อสัมผัสบางเบา ทาไปสักพักคือแห้งเลย ซึมไวด้วยค่ะทุกคน ไม่เหนอะหนะ
ใช่เหนอะหนาไหมเนี่ยผมทาไปผ่านไปพักหนึ่งแล้วครับก็คือไม่ไม่หนักเลยครับ
อืมใช่หอมแต่ พอแต่พอเราทาไปแล้วมันไม่เหนอะหนะแต่กลิ่นกลิ่นยังอยู่กับเราไปยัน จนกว่าเราจะอาบน้ำอะค่ะทุกคน อาบน้ำใหม่เลยอะ
อุ้ย กลิ่นหอมมากใช่ไหม
ใช่
ใช่กลิ่น
มันหอมมากครับ
คะ
หอมมากไม่ต้องทาน้ำหอมเลยค่ะไม่ต้องฉีดน้ำหอม
หอมแบบใช่สุขภาพดีมากเลยครับ
เสื้อม่วงไปไหน เสื้อม่วง
อ๋อเสื้อม่วง
เสื้อม่วง
กดตะกร้าก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
เออ
ใช
กดตะก่ร้าก่อน
จะมองกันละ
อีก หนึ่งเท่าไหร่ดี
อีกอะไรอะ
ห้าห้าสิบบาทห้าสิบเซตครับ ช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับ
สามตัวเอ้ยสามคนเลย
อ๋อ เรื่องเสื้อม่วง
แม่แม่คะฝากกด
วันแรก แม่แม่เขาเห็นว่าเองใส่เสื้อม่วงไปก่อน
ฝากกดด้วยนะคะทางช่องนี้นะคะ
อ๋
แต่พอวันถัดมา
นี้
อเสื้อม่วง
ใช่
เหลือ
ก็มา
อ่า
เสื้อกัน
พอ
หนึ่งถุงเก้าสิบเก้า
หนาวค่ะทุกคนเสื้อกัน
อ่า
บาทนะคะ
หนาว
ผมก็ยืมแมงปอ ผมก็ยืมแมงปอแม่แม่ก็เลยเห็นก็คิดว่าเอ๊ะมันยังไงกันทำไมเสื้อมันไปอยู่
แต่แต่เสื้อม่วงตัวนั้นไม่ใช่ของปอนะคะทุกคน
สองคนได้ยังไง อ้าวแล้วของใครอ่ะ
เป็นเป็นเป็นของไม้
อ้าว
ปอยืมไม้มาอีกทีนึงค่ะ ติดสายใครเอาแก้ว
เอาก็จะลืมไปอุดหนุนนะครับ
เฮ้ยเอาก็
เซตนี้นะครับ
ผู้การเปลี่ยนเรื่องอะเนี่ย
เซตนี้นะครับหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ เข้ามาแล้วก็กดตะกร้าได้เลยนะครับ
ได้อีกสามสิบสามเซตสุดท้ายค่ะ
ได้อีกสามสิบสามเซตสุดท้ายครับเร่งเลยนะครับโปรนี้มีโปรเดียวไลน์นี้ไลน์เดียวนะครับ
ใช่แค่ไลน์นี้ไลน์เดียวนะคะทุกคนหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับ
ขออีกคนละหนึ่งออเดอร์ค่ะทุกคน
ครับอีกเท่าไหร่นะสามสิบเก้าบ้าน
เออ
ปกติช่องนี้นะคะทุกคนช่องนี้นะคะ
อีกอีกหนึ่งออขอคนละหนึ่งออเดอร์พู่กันจะเคลียร์เรื่องติดสายเอาเรื่อง
ใช่เดี๋ยว
ช่องนี้
จริง
พู่กันจะสารภาพค่ะทุกคนว่าพู่กัน
ขายหนึ่งถุงนะคะปกติหนึ่งถุงสอง
เฮ้ยกล้า
ติดสาย
ร้อยเก้า
โชว์แชทหรือ
ใคร
สิบเหลือเก้าสิบเก้าบาทนะ
เปล่า
อ่า
กล้าโชว์แชทว่า
คะ
อ่าติดสายใคร
ผมยังนึกไม่ออกเลยวันไหนเนี่ย
ถุงต้องไปกดช่องปอนะคะช่องนี้หนึ่งถุงนะคะ
ใน นึกไม่ออกเดี๋ยวพี่ดูให้เนาะ
หนึ่งถุงปกติสองร้อยเก้าสิบนะคะ
เดี๋ยวพี่ดูให้ ทุกคนรีบๆกดนะคะลงไลน์แล้วมันจะ
ลดเหลือเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
แต่ผมไม่เคยติดสายที่ไหนนะ
ราคาเท่าเดิมนะคะ
แม่อะ
นี่แคปไว้เลย
ติดสายที่ไหน
นี่ แคปด้วย แชทหลุดนะคะตอนนี้แชทหลุดแล้วค่ะ
เอาไงอะทุกคน
น่าจะน่าจะคุยกับน้องบีมครับคุยกับน้องบีม
เอ้ยอย่าน่าน่าจะอันนี้เดี๋ยวโทรหาบีมเลย
แหม คุยกับน้องบีม คุยกับน้องบีม
เดี๋ยวพี่หนุ่มกรรชัยเดี๋ยวน้องบีมเอา
วันนั้นจริง
อืมเอา
ทุก
ไงวะ
ไงใช่วัน
คนอยากเห็นน้องบีมมา
ๆอ๋อก็ message
นั้นบอกพอ
ขายของไหมคะ
ไง
งั้นอะ
ช่วยกดกันเยอะๆนะคะ
คุยแอปบ้านฟ้าไง
แล้วหึงเหรอถามเขาเนี่ยถามจังเลยอะ
เออ
ก็วันนั้นพี่น้องโทรหาหนูบอกพู่กันโทรไม่ติดเลยติดสายใครก็ไม่รู้ หนูก็เลยเอ้าพู่กันติดสายใครหนูก็
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูโทรกลับนะพี่เดี๋ยวหนูแป๊บนึงเขาพูดอย่างงี้
พอหนูโทรไปก็ติดสายจริง
แม่แม่เหลืออีกสิบเซตสุดท้ายค่ะ
อ่า สิบเซตสุดท้ายนะครับแม่แม่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับ
แม่แม่ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ
หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ทาแล้วไม่เหนอะหนะผิวแลดูกระจ่างใส อุดหนุนเลยนะครับ
ใครที่ต้องการจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ บางคนผิวแห้งกร้าน ผิว เขาเรียกอะไรดำกรรมพันธุ์ ทุกคนสามารถใช้ได้นะคะ
ใช่
ใช้ใช้ปุ๊บผิวเราจะรู้สึกชุ่มชื่นขึ้นมาทันทีเลย
โซเอาค่ะ
ที่
ลิฟเดี๋ยวจะให้ขายลิฟ เดี๋ยวจะให้ขายลิฟเนี่ยอ่ะ
มาเลยค่ะมาเลย
ขายยังไงมีแค่ร้อยหกสิบหกแท่ง ลิฟเนี่ยไม่มีแค่ร้อยหกสิบหกแท่งหมดแล้วนะลิฟแม่ฝ้ายเนี่ยก็คือหมดจริงๆด้วย
ลิปอะไร ลิปกลอสซี่
ใครยังไม่เคยเปิดใจลองใช้ตัวนี้นะคะใครที่ปากดำปากคล้ำสามารถใช้ได้เลยอ่ะผู้หญิงผู้ชายทาได้ตัวนี้เป็นลิปบำรุงปากนะคะแม่ราคาเต็มนะแม่นะตัวนี้นะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่วันนี้ไม่ขายค่ะแม่จัดให้แม่เลยในราคาเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
โอ้ ถูกมาก
เก้าสิบเก้าบาทนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูหาก่อน
หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะคะพี่ฝันราคาเต็ม
ขอบคุณนะคะ
ราคาเต็มร้อยเก้าเก้าแต่วันนี้ปักหมุดให้เลยเก้าสิบเก้าบาทตัวนี้ปากดำปากค้ำใช้ได้เลยนะคะปากดำปากค้ำใช้ได้เลยนะคะเนี่ยปักตะกร้าให้แล้วนะแม่แม่นะใครยังไม่เคยลองใช้ได้ได้แค่ร้อยหกสิบหกแท่งนะแม่นะ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่
ร้อยหกสิบหกแท่งนี่หมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าไม่มีแล้วนะคะลูกค้าตัวนี้คือแบบทาดีมากอ่ะจัดไปเลยเด็กๆ
ทุกคนคะนี่เป็น มี You Lover Lip Gloss นะคะทุกคนเป็นลิปที่บำรุงริมฝีปากใครที่ปากดำปากแห้ง ปากไม่ชุ่มชื้น เดี๋ยววันนี้ปอจะทาให้พู่กันดูนะคะ จะทาลิปให้พู่กันและให้ทุกคนดูค่ะ
เหลืออีกร้อยแท่งสุดท้ายค่ะ
ในบ้านมีไหม อ่าขอบคุณครับ
นี่
อ่าความรู้สึกเป็นไงคะคุณพู่กัน
ความรู้สึกมันก็ รู้สึกปากมันชุ่มชื่นขึ้นครับ
อร่อยไหม
แล้วก็หอมอร่อยมากเลยครับ
อ่า
อะไร
ลิปลิปอร่อย
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อร่อยเท่าปอหรือเปล่า
อร่อยเอ้ย ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะหมายความว่ายังไงแม่แม่เหลืออีกห้าสิบสี่แท่งค่ะ
ทุกคนค่ะตะกร้านี้ค่ะเป็นตะกร้าโลชั่นนะคะ
ห้าสิบสี่แท่งเอายังไงดีล่ะเด็กๆหมดแล้วหมดเลยนะคะแม่แม่
หนึ่งถุงนะปกติสองร้อยเก้าสิบนะคะลดเหลืออยู่เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
คนเห็นไหมคะ
อย่างคนที่ปากแห้งอย่างผม
อ่า ปอ ปอก็ปากแห้ง
อ่า จะใช้ดีมากเลยนะครับ
ทาปุ๊บเหมือนเราแบบ ดูมีสุขภาพดีเลยค่ะ ปากเราอะ
จากราคาเดิมเท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราไม่ขายค่ะ วันนี้ปอขายหนึ่งเอ้ย ไม่ใช่
เก้าสิบเก้าบาท
วันนี้ปอขายเก้าสิบเก้าบาทค่ะเก้าสิบเก้าบาท
อ่ารีบ รีบกดเลยครับ เหลือห้าสิบบ้านสุดท้ายนะครับ
ค่ะทุกคนมีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วเหรอคะ หมดแล้ว หมดแล้ว
อ๋อ หมดแล้วครับพี่ฝัน
ว้ายหมดแล้วจริงๆหมดแล้วไม่มีเติม
หมดแล้ว อ้าว ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเซรั่มแอคเน่ ลดสิวหน้าใสนะคะเซรั่มแอคเน่ไหนเอ่ย เซรั่มแอคเน่นะแม่นะลดสิวหน้าใสนะคะตัวนี้คือบอกได้เลยว่าใครที่หน้าเป็น